สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำวิธีการจับภาพหน้าจอ แคปภาพหน้าจอแล้วส่งหรือแชร์ผ่าน Messenger Line อีเมล หรือแนบไปกับแอปโน้ตได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการจับภาพหน้าจอ จากนั้นแตะบนภาพขนาดย่อที่แสดงขึ้นมา เพื่อเปิดการแสดงผลแบบเต็มจอ เมื่อปรับแต่งรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะปุ่มแชร์ด้านบน แล้วเลือกแอปที่ต้องการส่งได้ทันที Back to Basics วันนี้ผมมีอีกหนึ่งวิธีเป็นวิธีที่ 2 ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคลับที่ Apple ไม่เคยบอก ไปดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆจับภาพหน้าจอตามขั้นตอนปกติ จะเป็นแอปไหนหรือการพูดคุยในแชทไหนก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะจับภาพหน้าจอจากแอป Safari นะครับ เมื่อจับภาพหน้าจอแล้วในภาพขนาดย่อที่แสดงขึ้นมา ให้แตะบนภาพขนาดย่อค้างไว้ หน้าจอในการแชร์จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆสามารถเลือกวิธีการแชร์ได้เลยครับ จะส่งผ่านเมล Messenger แอป Line หรือแอปใดๆ เลือกกันได้ง่ายๆ แชร์กันได้อย่างรวดเร็ว แต่วิธีนี้จะเหมาะกับการแคปรูปที่ไม่ต้องการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ แคปปุ๊บพร้อมส่ง ในขณะที่วิธีแรกเราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติม เพิ่มลูกศร เขียนข้อความต่างๆ ได้ แต่ถ้าต้องการส่งอย่างรวดเร็ววิธีนี้สะดวกมากครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะผมยังมีอีกหนึ่งวิธีลับ วิธีที่ 3 ที่จะมาบอกกันในคลิปหน้า เพื่อนๆติดตามกันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ